ตัวนี้นะคะจะเป็นยางกันกระแทกหน้านะคะของรถ Isuzu นะคะ รถใหญ่นะคะกันกระแทกหน้า Isuzu สิบ ดับเบิลยู เอช นะคะ ข้อมีข้อมูลมีแค่นี้เลยนะคะ ก็แต่เดี๋ยวเรามาดูได้นะคะ เรามาเช็คมาเทียบดูได้นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีสกรูเอ่อเป็นรูนะคะ รูสองรูนะคะ อันนี้ ยี่สิบสองมิลนะคะ ยี่สิบสองมิลเท่ากันนะคะ รูสองรูด้านล่าง ข้างบนนี้ก็จะเป็นยางนะคะ ยางกันกระแทกนะคะ ก็เป็นเหล็กหมดเลย หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววัดตรงนี้ให้เนาะ เผื่อเผื่อจะเทียบนะคะ จะได้ง่ายๆ เจ็ดสิบมิลนะคะ เราวัดจากมุมนี้มันมุมนี้นะคะ เจ็ดสิบมิล แล้วก็ถ้าจากนี่มานี่นะคะเดี๋ยวเอาตลับเมตรดีกว่านะคะ ร้อยสามสิบห้ามิลนะคะ ถ้าระหว่างรูยึดนะคะ รูยึด สองรูนี้นะคะ ห้าเซนนะคะ แล้วก็ถ้าวัดมุมนี้นะคะ ก็จะ ร้อยสามสิบมิลนะคะ พอดีเลย คร่าวๆก็อย่างนี้เลยนะคะ ลองดูแล้วกัน ลองเทียบดูนะคะ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาของเขาก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่ง เพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวอย่างมาที่หน้าร้านนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีวัดแบบนี้ค่ะ ถ้าวัดแล้ว แล้วเรามีตัวอย่างที่อยู่ในวิดีโอแบบนี้ก็จะชัวร์นะคะ มี เอ่อ รูปอยู่ใน มีอยู่ในรูปนะคะ มีภาพนิ่งให้ดูนะคะ ก็จะชัดเจน วัดดูด้วยก็ยิ่งจะชัวร์นะคะ ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ รา